ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเองนะ kirbyzazaname แล้วถ้าใครงงว่าทำไมผมถึงมาอยู่สภาพนี้อีกแล้วก็ ก็ก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วครับผมนะ เพราะว่าผมสร้างรหัสใหม่มาเล่น โอเค เราไปเล่นกันเลยครับผมนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Escape Running Head นะครับผมนะ ซึ่งผมไม่รู้นะเนี่ยว่ามันมีให้ซื้ออย่างนี้ด้วย ซื้อหัวมาเลย นี่ ซื้อหัวใส่เลย โอ้ย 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 ช่วยด้วยครับผมโดนสามหนึ่ง easy นะผม เอ้ยหลวงพ่อเด็ก โอเค ไม่น่าใช่ งั้นซื้อปีก ปีกทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้เลย ผมรู้สึกว่าใส่ปีกทำไมมันเดินเร็วขึ้นวะ อืม แล้วถ้าใครสงสัยนะครับผมนะว่า เมื่อไหร่คลิปเล่าเรื่องผมมันจะเสร็จ เมื่อไหร่ผมจะลง ก็ถามคุณแมงโกมูนเอาเองแล้วกัน เอ๊ะ แปลกๆละ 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 อ่ะ เราต่อ คือใครรอคลิปเล่าเรื่องก็รอ รอไปก่อนนะครับผมนะ เพราะแมงโก คุณแมงโกมูนเขายังไม่ว่าง อืม เขายังไม่ว่างตัดต่อตอนนี้นะครับผมนะ บรา มีชิปล็อกไหมอะเกมนี้โอ้ไม่มีชิปล็อกโอ้น่าเสียดายว่ะ เอาล่ะ ผมจะตั้งใจเล่นละ What the fuck ฮีทอะไรเนี่ย หยาบไม่ได้ หยาบไม่ได้ หยาบเยอะก็ไม่ดี ดักเหรอ ดักเหรอ อุ้ย ศพใครปิววะ เออนะเพื่อนรอไว้ รอไว้ รอไว้ ไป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  รอไป ไป สองตัวเลยเหรอวะ รอไป รอไป โอ้โอ โอ้โอ เฮ้ยจึ๊บ ยังผ่านมาได้ ไป เจอสามตัวไม่น่าใช่เรื่องยาก easy ว่ะ อุ้ย หัวยักษ์ หัวยักษ์ ว้าย มาเด้ โอเคก็ได้ โอเค ดูบันได คือใครที่เรา เหี้ยเนี่ย ก็ ทำไม ก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ถ่ายกับคุณโตคุณโบ๊ท อ่ะเข้าเข้าเข้าเรื่องต่อทำไมผมถึงไม่ถ่ายกับคุณโตคุณโบ๊ทก็ คุณโตไม่ว่างคุณโบ๊ทก็ไม่ว่าง นะผมนะก็เลยต้องมาถ่ายคลิปเดี่ยว คุณโตไปเที่ยวคุณโบ๊ทไม่ว่าง stage สองไป ผมจำไม่อยู่ผมเคยเล่นมาแล้วจำได้อยู่ประตูไหน อ้าว ยังจำได้อยู่ยังจำได้อยู่ ได้ก็แย่แล้ว เออ ถูกเปล่าไม่รู้แต่เข้ามาแล้ว โอ้โห เฮ้ยผมโดนดักว่ะ มาดิ โลน จำได้ตรงนี้เล่นยังไงจำได้จำจำได้หมด อ๋อยังยังยัง เดี๋ยวตรงนี้ ตรงไปไม่ต้องเลี้ยวอืม ไป อุ้ยใครเนี่ย มานี่ดีมานี่ดีมานี่ดี มันไม่ยอมมาว่ะทุกคน อุ้ย ไปยังไงก่อนมันไม่ยอมมา มันไม่ยอมมา ไปไงอ่ะ ไปเหมือนคนเมื่อกี้เลยเหรอ เดินไปโง่ๆ ก็ไม่ได้เขาเดินไปไงวะ สองคนมันต้องใช้สองคนเปล่าวะ มาดิ ไป รอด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 อุ้ยทางตัน รอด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  ประตูเลยวะ อุ้ยขับกับพิปาร่า เดี๋ยวนั้นเราต้องเลือกเส้นทางที่มันไม่ใช่ออบบี้ แต่ผมมันอันนี้ไง ผมคนเซียนไง ก็ต้องรอออบบี้ ใครมันจะไปเดินทางปกติ ตรงนี้มันจะเดินเหินอากาศได้ ไป ผ่าน แคปไว้ด้วยเผื่อทำปก มาครับผม stage สาม อุ้ยอุ้ย แม่ แม่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ไป คือไงคือผมต้องผ่านตรงนั้นไปเหรอ อ๋อ อะไรวะนั่นน่ะโอ้โห จะเดินเร็วกว่าเราเดินเร็วกว่าเราเดินเร็วกว่าโอ้ย โอ้ย โอ้ย หลบแบบดิจิตอล โห ไปไงวะ ดีมาดีมาดี รอมารวมรอมารวมวันนี้แหละ ไป เจ๊เอ๋ ตรงเนี้ย ต้องเล่นซูมออก ด้านหน้ามีหนึ่งตัว นั่นไงมาแล้วสอง อีกสองนี่ว่ะไม่ได้มีหนึ่ง ไป แล้วก็ตรงนี้เล่นซูมเข้าเลยฮะ ไป โอ้ยมาตรงนี้ทำไม ไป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 โอ้โห ไปผ่านแล้ว เฮ้ย พอแค่นี้ก่อนดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับนะเจอกันคลิปหน้าครับ bye แต่ก่อนอื่น แคปไว้ก่อน เผื่อทำปก